เมื่อช่วงตีสองเพิ่งทราบผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed กันไปนะคะกับการลดดอกเบี้ยเป็นครั้งที่สองติดต่อกันครั้งนี้เป็นการลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่ตลาดจับตาก็คือว่าจะมีการดำเนินนโยบายทางการเงินอย่างไรภายใต้การกุมบังเหียนของประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเจ็ด ก็คือคุณโดนัลด์ทรัมป์นะคะและสังเกตได้เลยว่าการให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะตอบคำถามสั้นมากๆเลยเดี๋ยวเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันในช่วงของ Wealth Headline ค่ะ ของ Fed เองก็ลดลงมา ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อยู่ที่ระดับ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ทางประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed เองนะคะก็ให้ข้อมูลว่าตอนนี้เงินเฟ้อก็ถือว่าใกล้ที่จะเข้ากับเป้าหมายนะคะที่ สองเปอร์เซ็นต์ รวมถึงตลาดแรงงานก็ผ่อนคลายด้วยแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่ายังไม่รับประกันนะคะว่าจะลดดอกเบี้ยในช่วงเดือนธันวาคมนะยังไม่รับประกันแต่ว่าในระหว่างนี้ก็ต้องดูข้อมูลกันไปไม่ว่าจะเป็นทั้งข้อมูลเศรษฐกิจรวมถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างรอบคอบนั่นเองค่ะ ทีนี้ประธาน Fed นะคะก็ยังได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีของคุณโดนัลด์ทรัมป์จากพรรครีพับลิกันได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งในสัปดาห์นี้ซึ่งทรัมป์ก็เคยวิพากษ์วิจารณ์ประธาน Fed อย่างเปิดเผยและทรัมป์เองก็ยังให้คำมั่นที่จะจัดเก็บภาษีที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นปราบปรามผู้อพยพแล้วก็ขยายเวลาลดหย่อนภาษีซึ่งก็เป็นนโยบายที่อาจจะกดดันให้ราคารวมถึงอัตราดอกเบี้ยระยะยาวสูงขึ้นและไปกระตุ้นให้ Fed นั้นปรับลดอัตราดอกเบี้ยในอัตราที่ช้าลงทีนี้ในงานแถลงข่าวหลังการประกาศอัตราดอกเบี้ยนะคะก็ทางพาเวลเองก็ได้กล่าวว่าการที่โดนัลด์ทรัมป์จากพรรครีพับลิกันได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีนั้นจะไม่มีผลกระทบต่อการตัดสินใจด้านนโยบายในระยะสั้นนอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่าความเสี่ยงด้านลบต่อเศรษฐกิจบางส่วนก็ลดลงแล้วท่ามกลางข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ยังกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่าในระยะสั้น การเลือกตั้งจะไม่มีผลต่อการตัดสินใจด้านนโยบายของเราแล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ลาออกแม้ว่าประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยจะขอให้เขาลาออกก็ตามแล้วก็ครั้งนี้นะคะเป็นไปตามที่หลายๆฝ่ายคาดการณ์หรือว่าประเมินกันเอาไว้จับตาเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะว่าทางคุณเจอโรมพาเวลก็ยุติการแถลงข่าวสั้นกว่าปกติเล็กน้อยหลังจากที่ถูกซักถามเกี่ยวกับการทำงานหรือว่าการทำงานของรัฐบาลชุดใหม่ ทางเจมี่ค็อกซ์เป็นผู้จัดการของ Harris Financial Group ก็กล่าวว่า ความเสี่ยงที่สมดุลทำให้ Fed มีโอกาสที่จะลด Fed Fund Rate ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า และตลาดก็ไม่ควรคาดหวังว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงเว้นแต่ว่าเศรษฐกิจจะตกต่ำและก็ดูเหมือนจะไม่มีแนวโน้มเกิดขึ้นในช่วงนี้นี่ก็เป็นข้อมูล Fed Fund Rate นะคะที่ให้ดู record กันตั้งแต่ในช่วงปี สองพันห้า เลยนะคะที่เราก็เห็นระดับของอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ณปัจจุบันนะคะกับการประชุมล่าสุดผลการประชุมล่าสุดที่ก็ลดอัตราดอกเบี้ยลงมา ศูนย์ จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จนตอนนี้ดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐอยู่ที่ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมองว่าไซเคิลหลังจากนี้มันจะเป็นช่วงของเทรนด์ดอกเบี้ยขาลง แต่การที่คุณโดนัลด์ทรัมป์ได้มาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ อัตราเร่งอัตราเร็วในการลดอัตราดอกเบี้ยมันจะช้าลงนั่นเองค่ะด้วยนโยบายนะคะที่ก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลกันไว้ แน่นอนว่ามีหลายฝ่ายต้องมีการจับตาเป็นพิเศษนะคะว่าในแง่ของการดำเนินนโยบายทางการเงินมันจะล้อไปกับการดำเนินนโยบายทางการคลัง หรือว่าการทำงานของประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบเจ็ด คนใหม่อย่างไรกันด้วยนะคะ ซึ่งหลักๆเองก็ได้ข้อมูลกับคุณผู้ชมไปแล้วด้วยนะคะว่า ในแง่ของนโยบายต่างๆยังคงที่จะยืนยันนะคะที่จะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดเก็บภาษีที่มันเข้มงวดมากยิ่งขึ้น การปราบปรามผู้อพยพนะคะรวมถึงการขยายเวลาลดหย่อนภาษี เอาแค่ สาม ประเด็น สาม นโยบายหลักๆเนี้ค่ะ มันก็เป็นนโยบายที่ถือว่าไปกดดันให้ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยระยะยาวมันสูงขึ้น แล้วก็กระตุ้นให้ Fed เองจะต้องปรับลดอัตราดอกเบี้ยในอัตราที่ช้าลงกันด้วยนะคะ เดี๋ยวมาประเมินกันต่อค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เราได้คุยกันนะคะ จากวันก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งการประเมินภาพรวมเศรษฐกิจทิศทางการลงทุนเป็นอย่างไรจากการที่ได้ผู้นำคนใหม่นะคะก็คือเป็นทรัมป์ยุค สองจุดศูนย์ เนี่ยนะคะ และในแง่ของการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า Fed เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นอย่างไรทิศทางตลาดเงินตลาดทุนในช่วงหลังจากนี้ต้องมีการปรับเปลี่ยนรับมืออย่างไรกันบ้างนะคะ เราจะไปร่วมพูดคุยกันกับทางคุณสรพลวีระเมธีกุลค่ะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการหัวหน้าทีมกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคุณบอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณบอมคะสำหรับผลการประชุม Fed เมื่อคืนนี้นะคะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไปตามที่ทางกสิกรไทยประเมินไว้ไหมคะ
ครับ ผมว่าเป็นไปตามที่ตลาด และเรานะครับ
อืม
ประมาณการกันไว้นะครับว่าในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยนะครับในเดือนสิบเอ็ดและเดือนสิบสองเนี่ยน่าจะลดอัตราดอกเบี้ยไปอย่างละ
ค่ะ
ยี่สิบห้า basis point นะครับและไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับใดๆกับเรื่องของผลการเลือกตั้งของทางสหรัฐอเมริกา
อืม
นะครับแล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราลงมาลงรายละเอียดกันก็จะเห็นได้เลยว่าเจอโรมพาวเวลเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็พูดในลักษณะคล้ายๆกันนะครับว่า ลดอัตราดอกเบี้ยนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับแล้วก็ลดตามเหตุผลของตัวเงินเฟ้อที่มีโอกาสเข้าสู่กรอบเป้าหมายนะครับแล้วก็เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกายังอยู่ในสภาวะค่อนข้างแข็งแกร่ง
อืม
จี ดี พี ไตรมาสสามอยู่บริเวณประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปีหน้า ไอ เอ็ม เอฟ ก็ประมาณไว้อยู่บริเวณประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ต้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลดอัตราดอกเบี้ยรอบนี้ผมใช้คำว่า in line ครับ
ค่ะ สำหรับการประชุมที่ออกมานะคะเราเวทน้ำหนักเรื่องไหนมากที่สุดคะภาพเศรษฐกิจเอ่ยหรือว่าทิศทางการนโยบายทางการเงินหลังจากนี้คะเราเวทตรงไหนมากกว่ากัน
ผมเวชเรื่องเกี่ยวข้องกับตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจมากกว่านะครับว่า
อืม ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาตรึงเงินเฟ้อขึ้นไปอยู่ในกรอบบริเวณตรึงดอกเบี้ยขึ้นไปอยู่เหนือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เพราะเรื่องของตัวเงินเฟ้อ
อืม
นะครับแต่พอตอนนี้เนี่ยภาคการจ้างงานเริ่มส่งสัญญาณอ่อนแรงนะครับเงินเฟ้อเริ่มกลับเข้าสู่กรอบเป้าหมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันไม่ได้แปลกนะครับที่เขาจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยครับ
ค่ะ โอเคค่ะ แล้วสำหรับการดำเนินนโยบายทางการเงินนะคะ ถึงแม้ว่าที่ประชุมเมื่อวานนี้ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนแล้วว่าการลดดอกเบี้ยครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะกับเรื่องของการเข้ามานะคะของการเมืองนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้เองภายใต้ทรัมป์ presidency มันจะถูกกดดันเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ
ได้ครับจริงๆเป็นคำถามที่ดีแล้วเมื่อวานนี้ทางพาเวลเขาก็มีการพูดประโยคนึงนะว่าเขาก็มีโมเดลของเขานะครับจริงๆผมก็มีโมเดลของผมนะครับแต่จริงๆไม่ใช่โมเดลผมนะเขาใช้คำว่าเป็นโมเดล
อืม อืม
Taylor's Rule นะครับถ้าใครรู้จัก
ค่ะ
Taylor's Rule ดีเนี่ยก็จะเป็นโมเดลที่เราสามารถวัดนะครับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของทางสหรัฐอเมริกาโดยใช้ปัจจัยเรื่องของตัว unemployment rate neutral rate inflation พี ซี อี ต่างๆเนี่ยเข้าไปกรอกในโมเดลนะครับ
อืม
ซึ่งสมมุติว่าเราลองประมาณการกันไว้นะครับว่าสิ่งที่ทรัมป์เขาทำเนี่ยนะครับแล้วเขาทำจริงๆเนี่ยนะครับเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะการกั้นกำแพงภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับสินค้าทั่วโลก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับสินค้าจีนนะครับแล้วก็มีการลดภาษี corporate tax นะครับแล้วก็ debt ต่อ
อืม
จี ดี พี จะมีการปรับตัวขึ้นนะครับและมีการกั้น immigrant นะครับสี่ประเด็นต่างๆเหล่านี้ที่ผมพูดมาเนี่ยถ้าเราลองรันไปในโมเดลเนี่ยเราจะพบว่าเงินเฟ้อมันจะมี upside อยู่บริเวณประมาณเกือบๆ หนึ่งถึง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติเราลองว่าปรับประมาณการของตัวกรอบเงินเฟ้อนะครับจากสอง V shape ขึ้นเป็นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเดิมเนี่ยนะครับเราคาดการณ์ว่าในปี สองสิบห้า และ สองสิบหกเนี่ยอัตราดอกเบี้ยของทางสหรัฐอเมริกาจะลดลงไปรวมกันประมาณ หก ครั้งหรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ basis point นะครับแต่ว่าถ้าอัตราเงินเฟ้อวิ่งขึ้นมาอยู่ในกรอบบริเวณประมาณ ตัว สามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัว unemployment rate เนี่ยอันนี้ยังประมาณการยากว่าเราไม่รู้ว่าการกั้นกำแพงผู้อพยพแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย labor supply กับ
อืม
labor demand เนี่ยที่มันเคยลงมาต่ำกว่ากรอบบริเวณประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าแล้วเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นไปบริเวณประมาณ
ค่ะ
หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ หรือเปล่าอันนี้ประมาณการไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยรวบออกมาเลยเนี่ยประมาณการใหม่นะครับก็คิดว่าน่าจะมีdownside นะครับจากการลดอัตราดอกเบี้ยหกครั้งอาจจะลงมาเหลือบริเวณประมาณสี่ครั้งนะครับนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัว bond yields นะครับแล้วก็ตัว dollar index เนี่ยมันชะลอลงช้ากว่าแผนเดิมสำหรับโจไบเดนแล้วก็คามาลาแฮร์ริสครับ
อืม ค่ะ เอ่อ อันนี้ได้ประเมินภายใต้การทำงานของคุณทรัมป์แล้วด้วยใช่ไหมคุณบอม
ถูกต้องครับแน่นอนครับ
อืม โอเคค่ะ ทีนี้ถ้าดูจากนโยบายทางการเงินของทางสหรัฐเองค่อนข้างชัดเจนว่ามันจะเป็นในฝั่งของขาลงนะคะ ทีนี้นโยบายทางการเงินของบ้านเราค่ะคุณบอม
ครับจริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าผมใช้คำว่าเดิมเนี่ยนโยบายการเงินของบ้านเราที่มีการเซอร์ไพรส์ลดไปในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เป็นการลดในสภาวะผ่อนคลายทางการเงินและเป็นดอกเบี้ยขาลงเต็มตัวเหมือนยุโรปเหมือนอังกฤษเหมือนในอเมริกา
อืม ค่ะ
ภาวะของเราเนี่ยเขาเรียกว่า recalibration นะครับมันแปลว่าลงเพื่อ adjust กับสภาวะเศรษฐกิจณช่วงเวลานั้นๆนะครับซึ่งเราประเมินว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเดิมเราประมาณการแบบเดิมว่ามันเป็น easing นะครับก็คือเราลงจาก สองจุดสองห้า สองจุดห้า ลงไปเหลือหนึ่งเลยเนี่ย นะครับแน่นอนการที่สหรัฐอเมริกาเขามีการผ่อนคลายลงจากหกไปสี่เนี่ยมันอาจจะสามารถทำให้บ้านเราเนี่ยส่วนต่าง spread มันเริ่มตึงตัวน้อยลงก็ทำให้บ้านเรามีโอกาสในการลดดอกเบี้ยน้อยกว่าเหมือนอเมริกาแต่ของเราเนี่ยบริบทเริ่มต้นมันไม่ใช่แบบนี้
อืม ค่ะ
บริบทเริ่มต้นของเราเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการที่เงินเฟ้อมันเกี่ยวข้องกับตัว จี ดี พี ที่มีdownside จากน้ำท่วมมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวค่าเงินส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีปรับหรือไม่ปรับเนี่ยนะครับผมก็ยังมีมุมมองแบบเดิมนะครับว่าในช่วงต้นปีหน้านะครับน่าจะมีการคัดอัตราดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วดอกเบี้ยของบ้านเราก็น่าจะลงมาหรือว่าอย่างมากก็อยู่ในกรอบบริเวณประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ถึงบริเวณประมาณ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบตรงนี้นะครับเพราะว่าเราอยู่บริบทคนละบริบทนะครับแล้วก็ไซเคิลของการขึ้นของเราก็น้อยกว่าเขาไปเกือบเกือบเท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราลดด้วยภาวะที่มันแตกต่างกันครับ
อือ ๆ อืม อืม ค่ะ ทีนี้ก่อนที่จะมาประเมินผลกระทบต่อค่าเงินบาทรวมถึง part ของตลาดหุ้นไทยในบ้านเรานะคะ เอาจริงการที่เราได้เห็นผลของประชุม Fed ลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มันมีนัยยะยังไงบ้างต่อในแง่ ทั้งในฝั่งค่าเงินนะคะ แล้วก็ฝั่งในตลาดหุ้นของทางต่างประเทศคะ
ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ดูจากตลาดทุนนะครับเมื่อวานนี้ก็เหมือนตอบรับบวกแบบอ่อนๆนะครับเราเห็นบอนด์ยิลด์เริ่มมีการอ่อนตัวลงมานะครับภาพตรงนี้ผมใช้คำว่าจริงๆคือคือคือผมไม่ได้อยากให้คิดว่าเฮ้ยทรัมป์มาปุ๊บแล้วทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่เขาคาดการไว้หมดนะ
อืม อืม อ่อนค่ะ อืม
นะเพราะว่าจริงๆแล้วทรัมป์เนี่ยเขามาพร้อมการเจรจาอยู่แล้วนะจริงๆอันนี้ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่า
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าจีนเนี่ยไม่มีทางที่จะ across the board ทุกสินค้า
อืม
นะครับอาจจะเป็นการเล่นคำพูด หกสิบเปอร์เซ็นต์ บนสินค้าบางประเภทในขณะเดียวกันมีการเจรจาลงมาเหลือ
อืม
ยี่สิบห้า สามสิบ แบบนี้ไหมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าภาพรวมนะครับจีนเองก็มีโอกาสในการตอบโต้ไปด้วยเช่นเดียวกันเช่นในช่วงที่เช่นถามผมนะเมื่อวานนี้จริงๆข่าวนี้มันเคยออกมาแต่ว่ามันบางมากๆจนทำให้หลายคนไม่ได้รู้เลยนะครับตอนที่ทรัมป์มาปุ๊บเนี่ยรู้ไหมครับว่าจีนเขาทำอะไรจีนเขามีการต่อกรในการปรับตัวค่าเงินดอลลาร์หยวนนะครับขึ้นไปอยู่บริเวณประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งหกหก นะครับซึ่งเป็นระดับ ที่ค่อนข้างที่จะมีการอ่อนค่านะครับความหมายคือเขารู้แล้วว่าถ้าทรัมป์เขาเล่นเกมนี้เนี่ยจีนเขาก็มีโอกาสในการตอบโต้เพราะอย่าลืมว่าในปี
อืม
หนึ่งแปดหนึ่งเก้า ที่ผ่านมาตอนทรัมป์เขาเล่นภาษีเนี่ยจีนก็มีการปรับค่าเงิน devalue หรือว่าอ่อนค่าลงมาเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะเป็นการสร้าง export competitiveness นะครับเพราะฉะนั้นภาพตรงนี้นะครับก็เป็นภาพที่จีนเองเขาก็สามารถที่จะมีมาตรการในการรองรับนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันผมพูดถึงจีนนิดนึงแล้วกันเราเหลือเวลาประมาณสี่นาทีนะครับต้องบอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ผมมองกลยุทธ์การลงทุนของจีนยังไงแน่นอนครับจีนเองอาจจะไม่ได้สามารถต่อกรอนกับสหรัฐอเมริกาได้แข็งแกร่งเหมือนเดิมเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวแต่ถ้าใครอยากจะลงทุนในหุ้นจีนผม hit to the point เลยแล้วกันนะครับว่าการปรับตัวลงมาแรงๆของหุ้นจีนก่อนที่จะรู้ว่าทรัมป์จะทำอะไรเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นโอกาสในระยะสั้นก็ได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหนึ่งนะครับถ้าคุณมีความกังวลเรื่องสินค้าของจีนหรือว่าบริษัทจีนจะเป็น
อืม อืม
threat ต่อในสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
ง่ายๆเลยครับคุณอาจจะมีการ switch นะครับ pair trade นะครับออกจากหุ้น A share โทษครับ ออกจากหุ้น H share เข้ามาอยู่ใน
H share
A share ก็ได้
อืม
นะครับว่า H share ก็จะมี exposure ที่เป็น threat ต่อสหรัฐเยอะหน่อย ส่วน A share ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ค่ะ
domestic นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณรู้เราก็จินตนาการรู้เลยว่าถ้าสมมติทางการเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเขาดูว่าจีนส่งออกไปอเมริกาไม่ได้เหมือนเดิม
อืม
export orange จะมี downside วิธีประคองเศรษฐกิจทำยังไงครับ คุณก็กระตุ้น investment กระตุ้น government spending กระตุ้นอสังหาใหม่ กระตุ้น consumption ซึ่งหุ้นต่างๆ
อืม
เหล่านี้อาจจะได้ประโยชน์โดยตรงจากการลดอัตราดอกเบี้ยที่มันมากกว่าถ้าทรัมป์เขาทำนะครับแล้วก็อาจจะมาหาหุ้นที่อาจจะเป็นลักษณะของการได้ประโยชน์ต่อหยวนที่มันอ่อน แต่อาจจะไม่ได้เป็นเชิงของตัวส่งออกก็ไม่ได้ประโยชน์จากประเด็นตรงนั้น
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปลี่ยนเกมเล่นนะครับว่าเรารู้ว่าจีนจะเป็นการ
ค่ะ
devalue หยวนเพื่อสร้าง export competitiveness เรารู้ว่า A share ได้ประโยชน์อาจจะเป็นทางอ้อมต่อเรื่องของดอกเบี้ยที่มันลงในการภาวะเศรษฐกิจเมื่อเทียบกับ H share ที่มันเป็น threat ต่อจีน แล้วก็มีการสวิชเข้ามาอยู่ในหุ้นต่างๆเหล่านี้ ผมว่ามันก็เป็น tactical call tactical call หนึ่งไม่ได้หมายความว่าทรัมป์มาปุ๊บต้อง
อืม
call ขายทั้งหุ้นจีนทั้งหมดทั้งกระดานไม่ใช่แบบนั้นครับ
อืมๆ ค่ะ อ่ะ ทีนี้เราก็เลยได้ทั้งวิวของการลงทุนในหุ้นจีนนะคะ สำหรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นทั้งในฝั่งตลาดหุ้นไทยรวมถึงกลยุทธ์การลงทุนหลังจากนี้ค่ะ
ครับจริงๆต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าสถิติก็บ่งบอกชัดนะครับว่าอย่างในช่วงเวลา แปด พฤศจิกายนปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมาตอนสมัยทรัมป์เข้ามาเนี่ยแน่นอนทุกคน
อืม
panic มาพร้อมความผันผวนเดือนแรกนะช่วงเวลาปี
ค่ะ
สองพันสิบหก สิบเจ็ด ตรงนั้นเนี่ยนะครับตั้งแต่ทรัมป์เขาเข้ามาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าในฝั่งของตัวฝรั่งเนี่ยต่างชาติเนี่ยลดสัดส่วนการถือครองหรือว่าขายหุ้นไทยไปประมาณเดือนละประมาณ
อืม
สามหมื่น ล้านหลังจากนั้นเนี่ยค่อยๆดีขึ้นนะครับค่าเงินบาทอ่อนค่าประมาณ สองถึงสาม เดือนแต่หลังจากนั้นก็กลับมาแข็งค่าผมเชื่อว่าภาพรวมไม่ได้ต่างจากเดิมนะครับว่า
อืม
ผมว่าพอเวลาทรัมป์เขาเข้ามาตรงตลาดจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าร้อยวันแรกเขาทำอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงระยะเวลาสั้นๆยอมรับถ้า
ค่ะ
bond yield กับบาทมันกดดันหุ้นใหญ่มีโอกาสไม่ perform นะครับคุณก็สวิชลงมาอยู่ในหุ้นกลางหุ้นเล็กหรือหุ้นที่อาจจะได้ประโยชน์สำหรับตัวทรัมป์นะครับแล้วก็รอดูจริงๆว่าถ้าค่าเงินมันกลับมาแข็งค่า bond yield มันเริ่มลงผมว่าค่อยกลับสวิชมาอยู่ในหุ้นใหญ่นั่นคือเป็น strategy strategy trade นะครับสำหรับหุ้นกลางหุ้นเล็กที่ผมเชื่อว่ามีโอกาสได้ประโยชน์สำหรับทรัมป์มาแน่นอนครับตัวแรกที่เรา call กันมาก็คือตัวอมตะนะครับเราทำราคาเหมาะสมที่สามสิบสามบาทผมเชื่อว่า
ค่ะ
อ่า earning ของครึ่งปีหลังดีกว่าครึ่งปีแรกอย่างมีนัยสำคัญ เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับแล้วก็ตัวที่สองนะครับก็คือตัวศรีตรังนะครับผมเชื่อว่า
อืม
medical growth ผ่านบริษัทลูกเนี่ยนะครับภายหลังจากการขึ้นภาษีคือตอนนี้เราต้องดูเกมง่ายๆครับว่าสินค้าจีนเป็นสินค้าอะไรถ้าโดนขึ้นภาษีแล้วบ้านเราจะได้ประโยชน์นะครับตอนนี้สองสินค้าที่เราวางไว้แต่อาจจะยังไม่ได้เห็นณวันนี้เลยนะครับอาจจะเป็นธีมในอนาคตหนึ่งก็คือเรื่องของตัวยาง
ค่ะ
natural rubber แล้วก็ตัวถุงมือยางซึ่งบ้านเราเด่นระดับโลกอยู่แล้วสองก็คือตัว
อืม
pet food แต่ยอมรับก่อนว่าผู้บริหารอาจจะยังเป็นลักษณะของ cautious view นะครับแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดเกิดการ
อืม ๆ
relocation เนี่ยผมว่าสองสินค้าของบ้านเราที่จะจะจะได้ประโยชน์ก็คือเรื่องของถุงมือยางแล้วก็เรื่องของตัวอาหารสัตว์นะส่วนสิ่งที่ต้องระวังเลยนะครับแน่นอนเมื่อวานนี้ถ้าใครเห็นภาพนะครับว่าจีนกลับมาส่งออกนะครับสูงนะครับกว่าที่คาดการไว้นะครับทำระดับสูงสุดในรอบสองปี
ค่ะ อืม ค่ะ
export ก็โต สิบส สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณลองไปดูในรายละเอียดไส้ในเนี่ยจีนส่งออกเหล็กไม่ว่าจะเป็น steel กับ metal ทำระดับใกล้เคียงกับระดับ record high เป็นประวัติศาสตร์ อันนี้มีความน่ากลัวเพราะว่าถ้าจีนเขามีการส่งออกเหล็กเยอะๆมันหมายความว่ามันบ้านเราจะถูก dump เข้ามาแล้วเวลาเหล็กบ้านเราถูก dump เข้ามาธุรกิจอย่าง Home Improvement โดยเฉพาะในฝั่งของตัวดูโฮมกับ Global ที่มี
อืม
Stock Inventory สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเหนื่อย
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่ดีก็มีแต่เรื่องที่ไม่ดีภายใต้ทรัมป์ภายใต้การส่งออกก็มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องวางกลยุทธ์ในช่วงระยะเวลาประมาณสามเดือนข้างหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเปิด Downside Index อยู่ที่หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ถึงหนึ่งสี่สี่สี่ลงไปถึงตรงนั้นค่อยซื้อตอนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ผมว่ายังไม่ต้องซื้อครับ
ค่ะ ขอขอบพระคุณข้อมูลจากคุณบอมมากๆนะคะ ที่ประเมินทิศทางทั้งในภายหลังจากคุณทรัมป์ดำรงตำแหน่งรวมถึงทิศทางของนโยบายทางการเงินของสหรัฐแล้วก็ไล่ลงมาถึงกลยุทธ์การลงทุนในบ้านเรานะคะ
ยินดีมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณบอมสรพลวีระเมธีกุลค่ะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการหัวหน้าทีมกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะ ที่ก็ประเมินเกี่ยวกับภาพของเป็นไปตามที่คาดการณ์กันไว้ กับการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของทางธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed นะคะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ก็ต้องมาดูกันต่อเพราะระหว่างนี้เองมันก็ต้องให้น้ำหนักกับเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจเป็นหลักนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการจ้างงาน เรื่องของเงินเฟ้อรวมถึงการประเมิน จี ดี พี ของไตรมาสที่สามที่ผ่านมาก็ทำได้ดีทีเดียวนะคะสำหรับสหรัฐเนี่ย สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ไอ เอ็ม เอฟ ก็ได้มีการประมาณการเกี่ยวกับการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือว่า จี ดี พี ของสหรัฐนะคะปี หกแปด อยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการ in line ด้วยกัน แต่ทีนี้ room ค่ะ room ในการที่จะลดดอกเบี้ยต่อนะคะ มันในแนวโน้มของปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยยังมี room ในการลดดอกเบี้ยนะคะประมาณ หก ครั้งหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ basis point ทีนี้ก็ต้องมีการมาปรับดูด้วยนะคะ เพราะว่านโยบายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีแนวโน้มก็คือชัดเจนเลยในแง่ของการลดนะคะในเรื่องของอ่ะมีการเพิ่มนะคะเพิ่มอัตราภาษีนำเข้าขึ้นมา เพราะฉะนั้นจีนจะเป็นประเทศแรกที่โดนผลกระทบโดยตรง เพราะฉะนั้นทางมุมของคุณบอมเองไม่อยากจะให้ไปแบบว่าไปขายหุ้นจีนทั้งหมดเลยนะมันต้องมีการดูกลยุทธ์หลังจากนี้ก็คือว่าจีนก็ใช้กลยุทธ์เหมือนกันในการ devalue ของค่าเงินหยวนออกมา เพราะฉะนั้นอาจต้องมีการสลับสับเปลี่ยนนิดนึงนะคะอาจจะมีการสวิชนะคะจากฝั่งของ H share มา A share รวมไปถึงก็ต้องมีการเปลี่ยนเกมที่ทางการลงทุนในบ้านเราด้วยนะคะณปัจจุบันถ้าดูจากในภาพนะคะในตอนนี้แม้ว่าค่าเงินบาทในบ้านเราจะอ่อนค่านะคะเล็กน้อยก็จะส่งผลบวกต่อในแง่หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กแต่ถ้าเงินบาทกลับมาแข็งค่าในระยะประมาณ สองถึงสาม เดือนหลังจากนี้ค่อยกลับมาลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่นั่นเองค่ะนี่เป็นภาพรวมนะคะที่เกิดขึ้นจากการร่วมพูดคุยกับทางคุณบอมบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนั่นเองนะคะฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะคะ